กินดีอยู่ดีกับพี่ศรีมาเจอกันอีกแล้วจ้า พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้เราจะกินดีอยู่ดีกับเมนูทางเหนือนะคะ ใครที่รู้แต่ชื่อว่าผักกาดจอจอผักกาดทำยังไงฉันได้ยินแต่ชื่อมาตั้งนานชื่อเสียงเรียงนามดังทั่วประเทศไปถึงทั่วโลก วันนี้มาเลยค่ะมาบ้านพี่ศรีแล้วพี่ๆเพื่อนๆจะทำผักกาดจอเป็นนะคะผักกาดจอหรือว่าจอผักกาดถึงขั้นแต่งออกมาเป็นเพลงของทางภาคเหนือเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมจอผักกาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจดีๆให้พี่ศรีด้วยนะคะ มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ หมูสามชั้นหนึ่งกิโลครึ่งแต่มากกว่านิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัก ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะฤดูนี้อร่อยมากหวานมากกรอบมากค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทำไมเขาถึงเรียกจอผักกาด มาจากคำว่าผักกาดจ้อนค่ะ เขาถึงเรียกผักกาดจ้อนผักกาดจอ แล้วก็มีมะกอกป่ามะขามเปียก วัตถุดิบไม่มีอะไรมากมายนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากมาย มีกระเทียม วันนี้เราจะใช้ทำเป็นกระเทียมเจียวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็พริกทอดค่ะ เมนูนี้ไม่เน้นเผ็ดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงชูรส น้ำตาลทราย นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่มากไม่มายนะคะ อุ๊ย คุณศรีบานลืมอะไรไปหรือเปล่านี่ค่ะ หมูสามชั้นงามๆเลยนะคะ ส่วนท้องมันแข็งนุ่มเวลาเคี่ยวแล้วจะนุ่มอร่อยมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะคุณศรีบาน เอ้า ใครจะลืมเนาะ น้ำปลาร้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆขาดไม่ได้เลยนะคะ เมนูทางเหนือค่ะ แล้วก็ เราไปเจียวกระเทียมพี่ศรีขอเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เมนูนี้มีน้ำปลานะคะ เสริมความเค็มแต่พี่ศรีไม่ได้เอาออกมาโชว์นะคะ เราก็ไปเจียวกระเทียมกันให้หอมๆก่อนค่ะ บางคนเขาก็จะบอกว่าต้องทุบกระเทียมใส่ ทุบก็ได้เจียวก็ได้ หรือทั้งทุบกระเทียมใส่แล้วก็ทั้งเจียวกระเทียมใส่ก็ได้ค่ะ กระเทียมเจียวจะทำให้จอผักกาดเราหอมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชวนรับประทานมาก กลิ่นของกระเทียมเจียวพี่ศรีใช้กระเทียมไทยนะคะ เจียวได้ที่แล้วพอแล้วเดี๋ยวก็เหลืองอีก ยังไม่ต้องเหลืองในกระทะนะคะ เอาออกมาเหลืองข้างนอกนี่ค่ะ พอเย็นแล้วเขาก็จะเหลืองอีกกรอบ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  <laughs> วิธีเจียวกระเทียมก็ไม่ต้องรีบบอกนะคะ แม่บ้านทุกคนก็ต้องทำเป็น นี่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหนึ่งทัพพี น้ำปลาร้าสูตรเค็มสองทัพพี แล้วก็น้ำในหม้อแกงแล้วแต่เราเลยนะคะ ใส่ไปสักสองลิตรค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เพราะวันนี้เราจะทำการเคี่ยวแล้วก็หมูสามชั้นก็หั่นเป็นแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆท่อนๆยาวประมาณสองนิ้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพื่ออรรถรสในการรับประทานค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พอเคี่ยวได้ที่แล้วก็ตักฟองออก เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นต่อนะคะ ให้จน หมูสามชั้นของเรานุ่มใสเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอช้อนฟองออกแล้วพี่ศรีจะตุ๋นต่อประมาณสักยี่สิบหรือยี่สิบห้านาทีแล้วแต่ความที่พี่ๆเพื่อนๆจะเอานุ่มขนาดไหนนะคะ เราใช้ไฟกลางเดือดโพละโพละอ่าตอนที่เราเคี่ยวเราก็ลดออกมาเป็นไฟอ่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะต้องไม่ได้เติมน้ำมากมายแล้วก็หมูของเราก็จะนุ่มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ตักฟองออกคุณสีบ้านตักฟองออก รบกวนน้ำแกงของเราอ่าไม่ให้สีสันสวยงามก็ตักฟองออก เสร็จแล้วก็ปิดเตาเอ่อโอ้โหปิดเตา <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรปิดเตา ปิดฝาไว้ตุ๋นค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พอได้ที่แล้วพี่ศรีก็เช็คนะคะว่าหนังใสหรือยังนุ่มได้ที่หรือยัง ต้องเข้าใจด้วยบ้านพี่ศรีมี พ่อบ้านฟันไม่ค่อยดีนะ พี่ศรีทำทุกอย่างจะต้องนุ่มค่ะ แล้วก็ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ก็เอาไปหั่นแบบนี้ล้างเป็นกลีบๆให้สะอาดแล้วก็หั่นประมาณสักสองนิ้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สำหรับก้านเขาต้นเขาแล้วก็ใบก็เหมือนกันค่ะแยกกันค่ะ เอาก้านเขาใส่ก่อนนะคะ วิธีล้างก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามียาฆ่าแมลงอะไรไหมเราก็ต้องล้างให้สะอาดค่ะพี่ๆเพื่อนๆล้างน้ำไหลหลายๆน้ำนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เพื่อความสะอาดเพื่อ อ่า ปลอดสารพิษ <laughs> ร่างกายเราจะได้ปลอดสารพิษด้วย นี่ค่ะก็เอามาใส่แล้วก็ให้ผักสุกเลยนะคะพอผักสุกแล้วแต่ตอนนี้หมูเราอะเริ่มสุกแล้วก็นิ่มแล้วเราก็เอาก้านใส่พอสุกแล้วก็เราก็เอาใบใส่ค่ะนี่ค่ะ ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ฤดูนี้เขาจะหวานนะคะพี่ๆเพื่อนๆโดยเฉพาะฤดูหนาวทางเหนือนี่ไปถามกันได้เลยนะคะคนเหนือชอบกินผักกาดจอตอน อ่าหน้าหน้าหนาวนี่แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าผักกาดจะหวานมาก แล้วก็รับประทานอร่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆพอใส่ ใบผัก ไปก็ให้ใบสลดให้สุกเลยนะคะ พี่ศรียอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าพี่ศรีทำกับข้าวพี่ศรีจะทำสุกทุกครั้งเพราะว่าเราทำทานกันในบ้านนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเอาหมูขึ้นมาเอาหมูขึ้นมาใบผักลงไปใบผักลงไปให้ได้ความร้อนเท่าๆกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆยังไม่ทันได้ชิมยังไม่ทันได้ปรุงเลยนะคะตอนนี้นี่ค่ะสีสันเป็นยังไงมั่งคะนี่ น่ารับประทานมากพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้คือผักก็เริ่มใส ใบผักก็เริ่มสุกเราก็ใส่มะขามเปียกไปหนึ่งฝักค่ะมะขามที่เราเอาเม็ดออกแล้วก็ใส่มะกอกลงไปค่ะพี่ศรีใช้มะ ใช้มะกอกป่านะคะสี่ลูกน้ำเขาก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆแปร่มแปร่มนิดๆกลมกล่อมนะคะ น้ำมะกอก ก็เวลาเราไปรับประทานน้ำเขาก็จะหวานติดปากติดลิ้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆใครที่เคยทานมะกอกก็จะรู้ค่ะว่าน้ำมะกอกนี่อร่อยค่ะ มะกอกเวลาใส่กับข้าวเราซดน้ำแกงจะอร่อยมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆต้องการความหวานนะคะใส่ผงชูรสไปหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ค่ะเติมน้ำปลาไปอีกสองทัพพีแล้วแต่ชิมดูนะคะพี่ๆเพื่อนๆเอาเค็มมากเค็มน้อย แต่ว่าวันนี้นะคะความเค็มเราได้จากน้ำปลาซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาร้านะคะปิดเตาแล้วปิดเตาแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆชิมได้รสได้ชาติ เมนูจอผักกาดของบ้านพี่ศรีวันนี้นะคะออกเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆกลมกล่อมหมูนุ่มๆผักนิ่มๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟกันแล้ว รับรองถึงความอร่อยเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆใครที่อยาก ทำจอผักกาดอุ้ยฉันได้ยินชื่อมาตั้งนานแล้วไปฉันทำไม่เป็นมาบ้านพี่ศรีบอกรายละเอียดหมดแล้วค่ะทำเป็นแน่นอนค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครที่อยากรับประทานจอผักกาดกับข้าวเหนือผักกาดจอกับข้าวเหนือ ทำแบบพี่ศรีได้เลยนะคะจะเอาอ่าผักกาดกวางตุ้งทำก็ได้ผักฮ่องเต้ทำก็ได้อร่อยเหมือนกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆถ้าไม่ใช้หมูสามชั้นก็เอากระดูกหมูอ่อนก็ได้แล้วก็เอาเล้งก็ได้มาทำแซ่บอร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ อ่านี่ค่ะเราก็ใส่กระเทียมที่เราเจียวไปนะคะนี่โรยหน้าไปหรือว่าจะใส่ในหม้อด้วยก็ได้นะคะหรือว่าจะตักใส่แบบนี้เป็นถ้วยๆก็ได้ค่ะนี่ค่ะ สำหรับจอผักกาดหรือผักกาดจอใส่หมูสามชั้นวันนี้ก็ต้องเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วพี่ศรีก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่ศรีมาตลอดนะคะเพื่อนใหม่ให้เม้นไว้นะคะแล้วพี่ศรีตามแน่นอนค่ะ บ้านพี่ศรีกินดีอยู่ดี มีมากมายหลายเมนูให้พี่ๆเพื่อนๆได้มารับชมกันนะคะ ใครอยากทานเมนูอะไรทำตามได้อย่างละเอียดเลยนะคะ ไม่กักสูตรค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้พี่ศรีด้วยนะคะ สูตรอาหารวันนี้พี่ศรีก็ใส่ให้ไว้ท้ายคลิปแล้วนะคะ ต้องจากลากันไปแล้วจ้า บ๊ายบาย